สวัสดีครับชมรมทุเรียนร้อยสายพันธุ์นะครับวันนี้เรามาลุ้นกันนะครับ ที่ผมเสียบนะครับ ตอนนี้แปดสายพันธุ์นะครับ มาตรวจดูนะครับติดทุกต้นนะครับ ใบไม่ร่วงไม่อะไรเลยนะครับโอ้โหฝีมือเหมือนกันนะครับ <laughs> มีทองสมพงษ์นะครับมีทรงหวดนะครับ มีอะไรบ้างต้องดูชื่อนะครับ <laughs> มีหลายชื่อนะครับมีหลายชื่อ แปดสายพันธุ์นะครับ กบวัดล้วยกบสุวรรณ โอ้มีอะไรบ้างมีทรงหวด มีทองบางสะพาน หนึ่งสองสามนะครับแปดสายพันธุ์นะครับสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นเดียวแปดสายพันธุ์นะครับเดี๋ยวผมจะขยายต่อไปอีกนะครับขึ้นชั้นที่สองนะครับอีกสักห้าสายพันธุ์หรือสี่สายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับสี่สิบสายพันธุ์ผมจะทำสำเร็จหรือไม่นะครับ เหนื่อยครับ <laughs> ฝนตกด้วยนะครับมีทะเลหมอกด้วย นะครับ ส่วนผมนะครับรกมากนะครับตอนนี้เป็นทุเรียนบ้านนะครับผม ตัดไว้เปลี่ยนยอดใหม่นะครับนะครับ แปดสายพันธุ์นะครับ มีฝีมือเหมือนกันนะครับเรา <laughs> ติดแปดยอดนะครับติดแปดสายพันธุ์นะครับ ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แม้ว่าฝนตกนะครับตอนผมมาทำก็ฝนตกเจ็ดวันนะครับเจ็ดวันใบไม่ร่วงนะครับเดี๋ยวมาอาทิตย์หน้านะครับสิบสี่วันนะครับตัดถุงได้นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ขอบคุณครับ